สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราอยู่กันที่ลุงไก่แคมปิ้งชะอมจังหวัดสระบุรีค่ะ บรรยากาศเช้านี้ฝนตกตั้งแต่ประมาณตีห้าค่ะถึงเช้าเลย มีบางคนไม่อยากตื่นด้วย เนี่ยค่ะ สภาพภายในรถตอนเช้ามืดก็ประมาณนี้ค่ะ เปิดไฟดวงเดียวพอ เดี๋ยวแอดจะตื่นไปชงกาแฟแล้ว เปิดประตูมาฝนยังตกอยู่เลยค่ะ จุดจอดรถบ้านที่นี่เราได้จอดริมลำธารเลยนะคะ กาแฟก็เป็น three in one ค่ะง่ายๆ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศภายนอกนะคะ ข้างนอกรถ เนี่ยเป็นลำริมลำธารแบบนี้เลยค่ะ เมื่อวานลงไปแช่แล้วนะคะ บรรยากาศแคมป์หน้าร้อนเนี่ยเหมาะมากเลยนะคะ ที่จะมาจอดนอนริมลำธารแบบนี้ ที่นี่ค่าบริการไม่แพงนะคะ คนละ สองร้อย บาทเท่านั้นเอง มีห้องน้ำ ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะ มีไฟให้ใช้แล้วก็มีน้ำให้ต่อด้วยนะคะสำหรับรถบ้านนะคะ แต่คนที่จะใช้ไฟหรือว่าใช้น้ำเนี่ยก็มีสายยางหรือว่าสายไฟมาเองนะคะ ยาวหน่อย ที่นี่มีสวนทุเรียนด้วยนะคะ รอบนี้แอดมาแอดจะมาชิมทุเรียนค่ะ บรรยากาศที่นี่เป็นแบบสวนเขียวๆ แล้วก็ริมลำธารค่ะ บรรยากาศดี ทุกคนลองมาดูนะคะ